โอ้ยพุ่นน่ะ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เก็บเมื่อมื้อนั้นก็ได้กะครึ่งกะตา แต่มื้อนี้ยายก็สิพามาเบิ่งแต่เช้าจ้ะพี่น้อง ว่าน้ำสิท่วมคันคูบ่คือสิหลงเหลือให้เก็บบ่ ตามมาลุ้นเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง ลงมานี่มาเห็น มาเห็นหมู่หนึ่งพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยอย่างงามเลยพุ่นน่ะ อันนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ แม่ มีฮอดอยู่นำหูพุ่นพี่น้องโอ้ย บ่ทันได้ใหญ่พุ่นน่ะ เห็ดพี่น้อง เห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขม โอ้ เป็นงูเลย อยู่ในหูก็สิได้เอาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่มีหมู่แล้ว มีบ่ค่อยหลายดอก โอ้ยอย่างงามเลย เห็ดอยู่ในหูเพีย โอ้ยพุ่นน่ะ อย่างงามเลย ดอกพอดีแกง โอ้ย มีได้ที่ก็มี โอ้ยขา ขาเห็ดเนี่ย เห็ดเกิดอยู่ในหูหนูพี่น้อง อย่างงามๆเลย ดอกพอดีแกงพอดีแซ่บ หูหนูนึงนะ โอ้ยหาเก็บเห็ดเอาแต่น้ำหูหนู ออกได้จังได สามดอกพี่น้อง โอ้ยน้ำท่วมเบิดแล้วบาดนี่ บอกไม่สิได้เก็บดอกเห็ดบาดนี่ น้ำท่วมแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ เห็ดคู่นี่เมื่อวานนี่ยายเห็นตั้งตั้งว่าหลาย เมื่อนี้มาท่วมซ้ำ น้ำฝนไหลน้ำอ่างอยู่ในนา เรือคู่นี่จะพี่น้องลองลองเบิ่งสิได้บ่ตื่มกันบ่ เห็ดก็อยากออกอยู่แต่ว่าน้ำมันท่วม มีเห็ดอยู่ทั้งโน้นนี่สองดอกพี่น้อง หาเบิ่งน้ำคู่หน้าหมองนี่ โอ้เมื่อวานนี่มาส่องเบิ่งยังทันได้ปานนี้ มื้อนี้ คาดว่าคือสิท่วมแล้วล่ะ เห็ดกำลังเกิดเมื่อวานนี่ เดี๋ยวเห็น ดอกบ่ทันได้ใหญ่ มื้อนี้ก็คือสิท่วม อืมพี่น้องนะเห็ดเกิด ดอกบ่ทันได้ใหญ่น้ำก็สิท่วม พุ่นน่ะกำลังเกิด กำลังเกิดอยู่แต่ว่าน้ำสิท่วมแล้ว โอ้ยพุ่นน่ะ ท่วมเกิด มีดอกหนึ่งใหญ่กว่าหมู่ เดี๋ยวยายสิเก็บก่อน เห็ด อยากเกิดอยู่แต่ว่าน้ำก็สิท่วมแล้ว พุ่นน่ะหลายโพดพุ่นน่ะ เห็ดดอกเดียวพี่น้อง ได้เห็ดเติมกันพี่น้องสามสี่ดอก อืม ขาขาวเลย โอ้นี่ได้ดอกหนึ่ง ย่านน้ำท่วมพี่น้อง เห็ดดอกบ่ทันได้ใหญ่ก็ต้องเอา น้ำสิท่วมพี่น้อง ต้องเอาไว้ก่อน อืม โอ้ยขากะ กลนๆพี่น้องได้แต่ดอก เห็ดกำลังเกิดพี่น้องพุ่นน่ะ เอามาเบิ่งอีกสองมื้อ สิใหญ่บ่มันสิน้ำท่วมก่อน เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาพี่น้อง ออกออกยามฝนเล็งๆ นะ ดอกน้อยๆก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ พุ่นน่ะเห็ดที่มันอยากเกิด แต่ดอกใหญ่ๆอุปุอิปิพุ่นน่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เป็นตาเก็บ คาดว่าคันฝนคันน้ำบ่ท่วมก็ คือสิได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องถ้าน้ำท่วมก็บ่ได้เก็บเลย ได้ถิ่ม ดอกน้อยๆก็บ่เป็นตาเก็บยายก็บ่เก็บ คันคู่ก็มีแค่นั้นแหละพี่น้องบ่หลาย ทั้งนั้นก็น้ำท่วมเบิดแล้ว อุ้ยขาโกนบ่พี่น้องแมงเจาะ อุ้ยเอาอยู่บ่น้อนี่มันคือน้อยแท้เนาะ บ่เอาดอก ดอกดอกเดียว หมู่มันมีอยู่พี่น้องเลาะนี่ เดี๋ยวละจ้าพี่น้อง มื้ออีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาจ้ะพี่น้องได้ ได้บ่พอครึ่งตา น้ำท่วมคู่ก่อน ได้เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องได้แต่คู่โน้นๆเหลือดอกน้อยอยู่น้ำคู่โน้นๆนี่หลายเติบอยู่ มาลุ้นไปเบิ่งนำกันอันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้ะพี่น้องมาลุ้นเบิ่งนำยายว่ายายสิได้ เห็ดเติมกันบ่ฮื้อน้ำสิท่วมก่อน ดอกน้อยยังหลายหลายหลายจ้ะพี่น้อง กำลังเกิดอยู่ก็มี มื้อนี้ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ ฝนเริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้องฝนแตกเออเออมาแต่ทางในบ้านแล้ว ใจเข้าบ้านก่อนบัดนี้ ไปก่อนพี่น้อง